สวัสดีครับ สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เช็คฝุ่น 6 ก.พ. 69 หลายพื้นที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพเหนือ อีสาน แนวโน้มสูงขึ้น ข้อมูลไฮไลท์นะครับ ภาพรวมประเทศฝุ่นยังสะสมตัวสูงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน และกทมปริมณฑล จุด Hotspot นะครับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แนวโน้มนะครับ กทม และปริมณฑลสถานการณ์ยังทรงตัวอยู่ในระดับ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือสีส้ม ต่อเนื่องจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ต้องเฝ้าระวังพิเศษช่วงต้นสัปดาห์ คือวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ ก่อนจะเริ่มดีขึ้นช่วงปลายสัปดาห์ ภาคเหนือและอีสานนะครับ กราฟฝุ่นเป็นขาขึ้นหรือ increasing trend ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วง 6-7 กุมภาพันธ์นี้ แนวโน้ม 7 วันข้างหน้านะครับ วันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ ภาคเหนือและอีสานฝุ่นยังสูง ส่วนกทมยังทรงตัวสีส้ม วันที่ 9-10 กุมภาพันธ์ กทม และปริมณฑลมีแนวโน้มสถานการณ์ดีขึ้น เนื่องจากลมช่วยพัดระบาย สถานการณ์รายภาคนะครับ กรุงเทพและปริมณฑล 42-78 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินมาตรฐาน สีส้มเริ่มมีผลกระทบ ภาคเหนือ 55-165 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วิกฤตหรือพุ่งสูง สีแดง มีผลกระทบ ภาคอีสาน 45-95 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงขึ้นสีส้มถึงสีแดง ภาคกลางและตะวันตก 40-82 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินมาตรฐานสีส้มเริ่มมีผลกระทบ ภาคตะวันออก 35-68 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปานกลางเริ่มมีผลกระทบ สีเหลืองถึงสีส้ม ภาคใต้ 12-28 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อากาศดี สีฟ้าหรือสีเขียว ผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาวนะครับ โรคหัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงต่อภาวะหัวใจขาดเลือดและเส้นเลือดในสมองตีบหรือสโตรก มะเร็งปอด เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งปอดแม้ในผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ โรคถุงลมโป่งพอง หรือ COPD ประสิทธิภาพการทำงานของปอดลดลงเรื้อรัง พัฒนาการเด็ก ส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองและปอดของเด็กที่เติบโตในพื้นที่ฝุ่นสูง เสี่ยงแก่ก่อนวัย ทำลายเซลล์ผิวหนัง ทำให้เกิดริ้วรอยและจุดด่างดำง่ายขึ้น ข้อแนะนำสุขภาพนะครับ ป้องกันปอดก่อนพัง 1. สวมหน้ากาก แนะนำ N95 หรือหน้ากากป้องกัน PM 2.5 เมื่อออกจากบ้าน 2. เลี่ยงที่โล่ง งดการออกกำลังกายกลางแจ้งในพื้นที่สีส้มหรือสีแดง 3. ลดฝุ่น ดับเครื่องยนต์เมื่อจอดรถ ตรวจสภาพรถ ลดการใช้รถส่วนตัว 4. งดเผา ห้ามเผาขยะหรือเศษวัสดุการเกษตรในที่โล่งแจ้ง 5. เช็คแอป ตรวจสอบค่าฝุ่นผ่าน Air for Thai หรือ AirBK ก่อนเดินทาง แหล่งข้อมูลอ้างอิงนะครับ ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร GISDA กรมควบคุมมลพิษ Air for Thai Thai PBS และ IQAR